นี่ค่ะทุกคนรถไฟมาแล้ว อุ้ยวิวสวยมาก แม่น้ำแควใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้ DaoPaLo พาทุกคนมาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ วันนี้ดาวจะพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศยามเย็นของที่นี่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เรากำลังเดินไปตรงสะพานนะคะทุกคนสะพานเหล็กนะคะ นี่ก็จะเป็นทางรถไฟนะ เฮ้ยรถไฟมาแล้วแน่เลยได้ยินเสียงปูนปูน อุ้ยรถไฟมาแล้ว รถไฟมานู่นแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราต้องหลบนะคะ อุ้ย นี่รถไฟมาแล้วหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยแม่ อุ้ยทางนี้มองไม่เห็นอ่ะข้ามไปทางนู้นก่อน นี่ค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วจ้า รถไฟมาแล้ว เขาก็จะประกาศเตือนนะคะว่ารถไฟจะมาแล้วให้ระวังอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคนรถไฟมาแล้ว ปึ๊บ ไปนู่นแล้ว รถไฟพอรถไฟไปแล้วนะคะเราก็เดินบน สะพานทางรถไฟได้ ปึ๊บ อุ้ยวิวสวยมาก วิวริมน้ำ ก็ไม่มีอะไรอ่ะทุกคนส่วนมากคนเขาก็มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับ วิวแม่น้ำน่ะ ทางนี้มีแพด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนดูสิวิวเขาก็โอเค วิวดีนะคะ
โอ้อะไรอะเต็มเลยป๊าป๊า อะไรอะเต็มเลย
นี่ก็จะเป็นวิว
เดี๋ยวว่ามันมีน้ำ ทำไมสาหร่ายมันเป็นแบบ
อุ้ยฝั่งนู้นเขามีอันนี้ด้วยนะ มีแพ ปึ๊บ
แต่ก็จะ
อุ้ยวิวดีจัง แพ โอ้ยอย่าได้มองลงไปเชียวน่ากลัวมากดูน้ำสิ กลัวจัง ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางสะพานนะทุกคน อยู่ตรงกลางสะพานนะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้น ปึ๊บ โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินกลับมานะ อุ้ยคุณยายบอกว่าปล่อยปลา
อย่างนี้แหละ
ใจวิววิว นี่นะเราก็จะเดิน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เดินตรงกลางเลย พอไม่มีรถไฟเราก็จะเดินแบบสบายมากค่ะทุกคน เดินโล่งๆนะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะโซนเนี้ย คนจะเยอะตรง ต้นสะพานฝั่งโน้นนะคะทุกคน พอข้ามมาฝั่งเนี้ยคนจะไม่ค่อยเยอะเห็นไหม โล่งเลย เพราะว่าส่วนมากเขาจะจอดรถฝั่งโน้นนะคะ ข้างล่างเขาก็จะมีร้านค้านะ มีร้านค้าร้านอาหาร ขายพวก อะไรนะ พวกพลอยอะค่ะทุกคน ขายแหวน ขาย สร้อยอะไรที่เกี่ยวกับพวกพลอยอะนะคะ เนี่ย จะเป็น ร้านขายพวกกำไล หยกกำไลพลอยกำไลอะไรพวกเนี้ยแหวนพลอยอะไรแถวเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาลงไปดูดีกว่าว่าเขามีแบบไหนบ้างนะคะ เผื่อใครที่แบบชอบของพวกนี้นะ เดี๋ยวพาลงไปดูนะคะ เดี๋ยวพาลงไปดู อุ้ยนี่ไงทุกคน พวกหยกอะ เห็นไหม พวกหยก พวกหิน
พวกหินพวกนิลพวกหยกครับ
พวก
หยกมาในเมืองกาญ
อุ้ย นิลนะคะ พวกนิลต่างๆ มีหลายร้านเลยทุกคนดูสิ หุยเยอะเลย
โอ้ย นี่ไง มีแหวน อันนี้แหวน มีหยกนะคะ เขาบอกเป็นหยกพม่านะ นี่ไง อุ้ยหยก นี่นะคะทุกคน เป็นหยก พี่เขาบอกเป็นหยกพม่านะคะ เป็นนิน เป็นนิน เป็นหยกพม่า เป็นนินกะเมืองกาญอะไรอะเขาบอก เยอะ โอ้ยดูสิ เต็มเลยอ่ะ โอ้ยกำไรหยกนะคะ เยอะเลยอ่ะ นี่แล้ว นี่นะโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ราคาก็ตามเนื้องาน นี่นะคะ มีถูกมีแพงนะคะ ตาม ความสวยของงานนะคะ ของหยก ของเนื้อหยก
หาง่ายก็ถูกหายากก็แพง
อ๋อ หาแบบไหนที่หายากอะคะ พวกไหนเอ่ยหายาก
พวกนี้ก็หยกตอนนำเข้าจากพม่า
อ๋ออันนี้เหรอคะ
นำเข้าจากพวกพม่าเป็นแหล่งกำเนิดพวกนี้ไงพวกหยก
อ๋อแบบนี้ก็จะแพงใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแบบไหนที่แบบว่าหาได้แถวบ้านเราอะคะ
แล้วบ้านเราจะเป็นพวกนินนี่ก็เนี่ยนินเมืองกาญ
นิน อ๋อ
พวกนินที่ก็ไประเบิดมาเจียระไนเป็นนี่ไง
นี่นะคะทุกคนนินค่ะ
พอเขาได้มาเงี้ยเขามาเจียระไน
อ๋อได้แบบนี้มาแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ก็มีเครื่องเจียกัน
นินเมืองกาญนะคะทุกคนเนี่ยดูสิ นินเมืองกาญอ๋อ
แล้วก็มีเครื่องเจียเครื่องอะไร
อุ๊ย
ก้อนใหญ่
ข้างในเขาใสๆแล้วนะคะนะ
ก็เจอเครื่องขัดแล้วก็เงาขึ้นนะครับ
อันนี้หยกพม่า อันนี้นินเมืองกาญนะคะทุกคน
นิน
ทำออกมาแล้วก็จะประมาณนู้น นินเมืองกาญทำออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ มีสีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่นินจะสีดำ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้
แน่หลังจากที่เราลงไปดูร้านหยกร้านนินข้างล่างแล้วนะคะ เราจะเดินกลับไปทางเดิมนะคะทุกคน กลับไปทางเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินข้ามมา เมื่อกี้รถไฟเพิ่งไปใช่ไหม ทีนี้เราก็สบายใจว่าแบบรถไฟจะไม่มาแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเดินสบาย โหมีลานเบียร์ด้วยมั้งนะ น่าลานเบียร์มั้ง มีลานเบียร์ด้วยจ้า ฝนจะมาแล้วทุกคน ต้องรีบเดินกลับไปนะ ฝน มืดปุ๊บมานู่นเลย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศสะพานข้ามแม่น้ำแควที่ดาวนำมาฝากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้ว